ช่อง 7 HD ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีค่ะ อากาศร้อนจัดต้องระวังการเกิดฮีทสโตรกจะป้องกันได้อย่างไร ไปฟังคำแนะนำจากหมอผู้เชี่ยวชาญค่ะ อาการของฮีทสโตรกเป็นอย่างไรคะ
ภาวะฮีทสโตรกนั้นพบในคนที่อยู่ในภาวะอากาศร้อนจัดเป็นระยะเวลานาน เช่นคนที่ทำงานกลางแจ้ง หรือว่าออกกำลังกายกลางแจ้งเป็นระยะเวลานานครับ ให้เฝ้าสังเกตอาการของตนเอง หรือผู้ที่สงสัยภาวะฮีทสโตรกจะมีอาการมึนศีรษะ ตัวร้อน ผิวแห้ง เหงื่อไม่ออก ก่อนมีอาการวูบจะรู้สึกอ่อนเพลีย หายใจเร็ว หัวใจเต้นเร็ว เดินเซ พูดไม่ชัด ความดันตก อาจมีอาการวิงเวียน คลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยครับ
ขอคำแนะนำการให้ความช่วยเหลือผู้ที่เป็นฮีทสโตรกด้วยค่ะ
หากสงสัยว่าตัวเองมีภาวะฮีทสโตรกหรือเจอคนที่สงสัยภาวะฮีทสโตรกอย่างแรกถ้ายังมีสติให้รีบดื่มน้ำและพาตนเองหรือผู้ป่วยเข้าไปอยู่ในที่อากาศเย็นหรือที่ร่ม หลังจากนั้นทำให้อุณหภูมิเย็นลงนะครับ นอนราบเพื่อให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้สะดวก ยกศีรษะลงต่ำยกเท้าขึ้นสูง หลังจากนั้นทำให้อุณหภูมิเย็นลงโดยการใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัว เมื่อร่างกายเย็นลงให้รีบดื่มน้ำเกลือแร่ชดเชยภาวะขาดน้ำ หากมีอาการรุนแรง เช่นมีอาการชักหรือหมดสติ ให้เรียกรถพยาบาลโดยด่วน โทร 1669 หากมีภาวะหัวใจหยุดเต้น ให้หาคนที่ทำ CPR เป็นเพื่อทำ CPR อย่างเร่งด่วน หากทำ CPR ช้าจะทำให้เกิดภาวะสมองขาดออกซิเจน ซึ่งนำไปสู่ภาวะพิการหรือเสียชีวิตได้ครับ ในขณะที่ทำ CPR ให้ผู้ที่อยู่ใกล้ทำให้อุณหภูมิรอบๆผู้ป่วยที่เป็นฮีทสโตรกเย็นลงครับ
ท่ามกลางอากาศร้อนทำอย่างไรไม่ให้เป็นฮีทสโตรกคะ
ให้คำแนะนำสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงมีโรคประจำตัว เช่นโรคหัวใจ ความดัน ผู้ที่ต้องทำงานกลางแจ้งหรือว่าผู้สูงอายุ ป้องกันภาวะฮีทสโตรกโดยการพกขวดน้ำติดตัว ไม่ให้ร่างกายขาดน้ำ หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่กลางแจ้งหรืออากาศร้อนเป็นระยะเวลานาน หลีกเลี่ยงสถานที่ที่แออัดครับ
รักษาสุขภาพออกกำลังกายด้วยความระมัดระวัง และพบกันสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน